ชิชา
ว้าแล้ว
ไม่ได้
เอา
เร็วใส่ไปในถุง
ใส่ในถุง
ไปเร็ว
เอาไปต่อเร็วเร็ว
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ววิ่งไปวิ่งไป
อยู่ไหนอะ ขอให้เร็วๆ
เร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหนอะ
หาเร็ว ฝั่งนู้นไปดูหรือยัง
อะไรนะคะแม่ เป็นล่า ไข่อีสเตอร์หรือเปล่าเนี่ยแกไข่
ใช่ใช่ใช่
ก่อนนะ
ไปดูฝั่งนู้นมีไหมไปดูเร็วไปดูฝั่งนู้นเร็ว
เจอไหมอ่ะ
ไปดูฝั่งนู้นเลยไปดูไปดูไปดู ในนี้ก็มีใช่ไหม เจอแล้วเหรอ อุ้ยชี้เร็วเร็วนี่เชว่าเชว่า เร็ว นี่ เร็ว
ไหนหรอ
เร็วเร็วเชว่าเร็ว
แล้วเด็กเทียมเดียวกันนะ อยู่แล้ว แล้วทำไงดีเราต้องชนะล่ะ
หมดยัง
ไม่เป็นไร เราต้องเขาชนะต้อง
ข้างในเข้าไปหรือยัง ข้างในเข้าไปเร็ว ข้างในหนูก็มีนะเข้าไป
ก็มีครับฝั่งนู้นก็มี
เปิดไปเลยค่ะ ได้ไปแล้วเข้าได้แล้ว แม่
ให้มันเอาบนกันเดิน
เออ ชี้ชี้
ฮะ ช่วย
<laughs> รวมกันได้ของเล่นนั้นรวมกันลูก
เออรวมกันจะได้ชนะ
รวมกันได้ชนะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
รวมกันยังไง
เออได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
รวมไงอะ
ก็เทรวมกันไง
ก็เอารวมกันไงเอาเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยเท
ไปหาก่อน
เอาถุงเดียวกันเหรอ
เร็ว <laughs> ไปหาสิไปหาเร็ว
มันอยู่ตรงไหนอะ
โอ้ โอ้โห ทำไมของเขาเยอะแบบนั้นน่ะเธอดูดิ
ถอยนะ
โอ้
โอ้ผมไม่รู้เราอยู่ไหน
ไปเร็ว
นั่งเอวป้า แล้วลงไงอะ แล้วเวลา
ไม่เดี๋ยวก็รวมด้วยกันไงสองคน
รวมแล้วใครไปอะ
ก็ให้ชี้ก็เดี๋ยวก็เล่นด้วยกันไง
เล่นด้วยกันคือ
ก็เทรวมกันก็ได้หนึ่งชิ้นไง เพราะว่าของเล่นมี3ชิ้นเอง
มันจะรวมกันแล้วผมว่าก็ถูกแล้วไปเลย
หมดแล้ว หมดแล้ว
สุดแล้วมี
เราจะเอาไปเพราะว่าเขาแล้ว
<laughs> ใครเล่นกันแน่ <laughs> ใครเล่นกันแน่เนี่ย
ใครเล่นกันแน่
อย่างนี้แล้ว
โอ้เห็นด้วยเหรอ
ไหนวะ
โอ้ขอบคุณค่ะอ่ะ ชี้ ชี้ เดี๋ยวใส่รวมกัน เดี๋ยวใส่รวมกัน
นะ พ่อ พ่อทำอะไร
เร็วเร็วเดี๋ยวรวมกันใส่ไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะพ่อ พ่อจะทำอะไร
ต้นมะพร้าวเหรอ พี่เชน พี่เชน ชิชา ชิชา
เอา
ต้นไม้ก็มีลูกบนต้นไม้ก็มีมาดูดู มาดูเรื่องบนต้นไม้